ความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์มีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนทั้งตัวแม่และตัวลูก ภาวะแทรกซ้อนนะคะของตัวแม่รกลอดตัวก่อนกำหนดแข็งตัวของเลือดที่มันผิดปกติเป็นโรคเนาะที่เกี่ยวกับในเรื่องของหลอดเลือด อาจจะเจอในเรื่องของเลือดออกในสมองแรงมากที่แบบตับไตวายทีนี้ก็คือภาวะแทรกซ้อนต่อตัวลูกโตช้าในท้อง หรือว่ามีโอกาสที่จะคลอดออกมาเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ การตายคลอดก็คือมีชีวิตออกมาแต่ว่าอาจจะเสียชีวิตฉะนั้นคือเราถึงพยายามบอกไงเมื่อรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์นะคะให้รีบฝากท้องใกล้บ้านให้ได้เร็วที่สุดความดันโลหิตสูงนะคะมันหมายความว่ายังไงค่าความดันเนี่ยค่ะจะเป็นค่าความดันที่หัวใจบีบตัวหัวใจคลายตัวหัวใจมันมีการบีบและคลายมีการส่งเลือดนะคะไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกายค่าตัวบนเราจะเรียกว่าค่าซิสโตลิกค่าที่หัวใจมีการบีบตัวถ้าเมื่อไหร่ที่จะคิดถึงว่าเป็นความดันโลหิตสูงคือค่านี้จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรประหลอดขึ้นไปตัวล่างนะคะเราจะเรียกว่าไดแอสโตลิกก็คือเป็นค่าหัวใจนะคะที่หัวใจมันมีการคลายตัวทำให้เลือดมันมีการสูบฉีดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆถ้าสมมติไอ้ค่าข้างล่างนะคะมันมากกว่าหรือเท่ากับเก้าสิบมิลลิเมตรประหลอดขึ้นไปอันนี้ก็คือจะเป็นความดันโลหิตสูงแต่อย่าพึ่งเราจะต้องมีการวัดนะคะสองรอบเทียบห่างกันอย่างน้อยเนี่ยสี่ชั่วโมงก่อนวัดไม่ใช่ว่าไปถึงนะคะเหนื่อยแฮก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 ปุ๊บนะเหนื่อยไงก็ไปวัดความดันไม่ใช่คือไปถึงปุ๊บคุณจะต้องนั่งพักนะคะให้ตัวเองมีความผ่อนคลายก่อน relax ก่อนในระดับหนึ่งเนาะจากนั้นนะคะถึงค่อยไปวัดความดันที่วัดความดันนะคะคือจะต้องนั่งนะคะในท่าที่คุณแบบมีความที่ผ่อนคลายที่แบบเรารู้สึกสบายเวลาที่วัดความดันเนี่ยค่ะเครื่องเนี่ยกับหัวใจเนี่ยมันจะต้องอยู่ในระดับเดียวไม่พูดไม่คุยไม่มีการกินชากาแฟหรืออะไรใดๆมาก่อน ไอ้ที่วัดความดันเนี่ยค่ะจะต้องมีขนาดที่พอเหมาะเครื่องวัดความดันที่เราจะเชื่อมากที่สุดก็คือเครื่องวัดความดันที่เป็นแบบเอ่อประหลอดนะคะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์นะคะมันก็จะมีสี่แบบแล้วสาเหตุที่เกิดนะคะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์เนี่ยมันเกิดจากอะไรเนี่ยไม่ทราบแน่ชัดแต่ว่าเขาคิดถึงว่าเวลาที่คุณแม่นะคะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะเราจะมีชิ้นเนื้อรกเกิดขึ้นถ้าคุณแม่นะคะที่เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ครั้งแรกนะคะแล้วมีชิ้นเนื้อรกเกิดขึ้นในร่างกายของตัวเองครั้งแรกนะคะก็อาจจะเจอได้เนาะที่ว่าเป็นความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์กรณีที่สองก็คือว่าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะแล้วมีชิ้นเนื้อรกนะคะมากกว่าปกติก็ยกตัวอย่างเช่นคุณแม่ตั้งครรภ์แฝดเพราะว่ามีชิ้นเนื้อรกนะคะตั้งสองอันหรือว่าแฝดสามแฝดสี่ก็มีชิ้นเนื้อรกเยอะกับอันที่สามก็คือว่าคุณแม่เนี่ยอาจจะมีโรคหลอดเลือดเดิมอยู่มาก่อนซึ่งตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้นะคะเนาะแล้วก็อันที่สี่ก็คือว่าคุณแม่ค่ะหรือว่าคนในครอบครัวพันธุกรรมนะคะลูกพี่ลูกน้องของตัวเองเนี่ยค่ะเคยมีประวัติความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์มาก่อนสิ่งเหล่านี้ค่ะก็เลยมีโอกาสที่ทำให้คุณแม่ค่ะเกิดเป็นความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์มีตั้งสี่แบบนะคะแบบที่หนึ่งนะคะเราจะเรียกว่าภาวะความดันโลหิตสูงนะคะคือการตั้งครรภ์เหนี่ยวนำทำให้คุณแม่ค่ะเกิดเป็นความดันโลหิตสูงชื่อว่า preeclampsia กับอีกอันนึงก็คือ eclampsia เมื่อคุณแม่นะคะมีอายุครรภ์ที่มากกว่าหรือว่าเท่ากับยี่สิบสัปดาห์ขึ้นไปคุณแม่ก็จะเจอว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆความดันตัวเองก็คือเพิ่มสูงขึ้นหรือคุณแม่ค่ะไปจุ่มนะคะตรวจปัสสาวะแล้วเจอว่าตัวเองค่ะมีโปรตีนรั่วออกมาทางปัสสาวะหรือว่าคุณแม่บางคนนะคะคือความดันโลหิตสูงที่อายุครรภ์ยี่สิบสัปดาห์ขึ้นไปแต่ไม่ได้ตรวจเจอว่าตัวเองค่ะมีโปรตีนรั่วออกมาทางปัสสาวะปัสสาวะแต่ว่าเจาะเลือดนะคะแล้วเจอสภาวะอย่างเช่น มีในส่วนของเกล็ดเลือดที่ต่ำค่าไตนะคะที่มันสูงขึ้นทั้งๆที่ไม่ได้เชื่อมโยงกับตัวเองอ่ะเป็นโรคไตค่าเอนไซม์ตับก็คือสูงขึ้นหรือว่ามีสภาวะคือน้ำท่วมปอดหรือว่ามีอาการนะคะทางในส่วนของตาหรือว่าสมองยกตัวอย่างเช่นตัวเองค่ะอยู่ๆนะคะความดันโลหิตสูงแล้วมีตาพร่ามัวมองภาพไม่ชัดอะไรแบบนี้นะคะคุณหมอก็จะวินิจฉัยนะคะว่าอ่ะโอเคคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะเป็นความดันโลหิตสูงนะคะที่เรียกว่าชนิด preeclampsia กับอีกอันนึงก็คือ eclampsia ต่างกันต่างกันแค่ว่า eclampsia ก็คือว่าคุณแม่นอกจากจะความดันโลหิตสูงแล้วก็จะเหนี่ยวนำทำให้ตัวเองชักนะคะแล้วก็คือเป็นสภาวะความดันเอ่อที่เราเรียกว่าครรภ์เป็นพิษครรภ์เป็นพิษนั่นเองสองนี้ก็คือเราจะเรียกว่า chronic hypertension นะคะความดันโลหิตสูงตั้งแต่ก่อนที่ตัวเองจะท้องแล้วนะคะหรือว่าตัวเองค่ะเพิ่งจะมามีความดันโลหิตสูงนะคะตอนที่ตัวเองท้องได้ยี่สิบสัปดาห์ขึ้นไปนะคะหรือว่ามีความดันโลหิตสูงนะคะก่อนที่อายุครรภ์ยี่สิบสัปดาห์ก็ได้เช่นเดียวกันถ้าสมมุติว่าเราค่ะเป็น chronic hypertension ก็คือความดันเรื้อรังคือหลังจากที่คลอดลูกไปแล้วความดันก็ไม่ได้กลับมาเป็นปกติคุณแม่คือเป็นความดันโลหิตสูงยาวไปเลยจ้ะแล้วก็กินยาความดันต่อเอออันนี้ก็คือจะเป็นความดันโลหิตสูงนะคะชนิดที่สองความดันโลหิตสูงชนิดที่สามก็คือจะเป็นความดันนะคะที่ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะคะรวมกันข้อที่สี่นั่นก็คือว่าเป็นความดันโลหิตนะคะที่เราเรียกว่า gestational hypertension เนาะความดันโลหิตสูงนะคะที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อคุณแม่ค่ะอายุครรภ์นะคะมากกว่ายี่สิบสัปดาห์ไปแล้วนะคะ ไม่ได้มีโปรตีนรั่วออกมานะคะแล้วก็หลังคลอดนะคะสิบสองสัปดาห์ไปแล้วนะคะอย่างที่แม่โบพูดเนาะว่าถ้าคุณแม่ค่ะที่เป็นความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์มันก็จะสูงแต่พอหลังจากที่คลอดลูกมาประมาณสามเดือนความดันนะคะก็จะกลับมาเป็นปกตินะคะก็คือหมายถึงว่ามันสูงแค่ตอนที่ท้องนั่นแหละแล้วก็สูงเฉยๆไม่มีอะไรเลยไม่มีโปรตีนไม่มีอะไรใดๆเลยสูงเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือจะเป็น gestational นะคะ hypertension ซึ่งในส่วนของอันสุดท้ายนะคะคุณหมอจะมาวินิจฉัยได้ก็คือหลังจากที่แม่คลอดไปแล้วแล้วก็ติดตามนะคะตรวจหลังคลอดคุณแม่แล้วพบว่าคุณแม่ความดันดีขึ้นอันนี้เป็นความดันนะคะสี่รูปแบบและเราจะดูแลตัวเองอย่างไรเป็นความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ดูแลเรื่องอาหารตัวเองอย่างไร หนึ่งเลยนะคะลดการกินเค็มอันดับแรกลดเค็มลดเค็มในที่นี้ก็คือว่าจะต้องนะคะลดการเติมเครื่องปรุง everything jingle bella นะคะลงใส่อาหารที่คุณแม่กินอะไรบ้างน้ำปลารสเอ่ยผงชูรสเอ่ยสองคือผงฟูผงฟูอะไรเอ่ยผงฟูคือขนมนะคะที่อบด้วยในส่วนของแบบผงฟูต่างๆเวลาที่ดูก็ต้องดูก่อนยกตัวอย่างเช่นเบเกอรี่อะไรนะคะที่มันมีการใส่ผงฟูทำให้แบบขนมมันมีความฟูอันนี้ก็คือจะต้องเลี่ยงต่อมาก็คืออาหารที่เค็มจัดอืมอันนี้ตรงตัวเลยกะปิเอ่ยจ้ะไข่เค็มเอ่ยจ้ะปลาเค็มเอ่ยจ้ะเออผักกาดดองจ้ะนะคะเนาะคือรู้อยู่แล้วอันไหนที่เค็มจัดก็คือต้องเลี่ยงโอเคไหมไม่ใช่แค่ว่าอาหารรสเค็มอาหารที่โซเดียมสูงๆด้วยจ้ะอะไรบ้างล่ะเลยน้ำอัดลมมันไม่เค็มนี่แม่อะโฮโซเดียมบาร์เลยจ้ะนะคะเพราะฉะนั้นก็คืออาหารที่ให้โซเดียมสูงก็ต้องเลี่ยงอะไรอีกขนมปังกรอบเนยเค็มพวกตระกูลแบบน้ำสลัดมายองเนสอะไรพวกนี้นะคะอาหารก็เอาง่ายๆคือว่าลดเค็มแล้วก็โซเดียมน้อยๆหรือว่าแบบโซเดียมน้อยมากที่สุดที่จะสามารถน้อยได้โอเคนะคะ ในเรื่องของการกินแป้งจริงๆแป้งก็กินพอประมาณนั่นแหละนะคะแต่ว่าก็จะอย่าไปกินเยอะมากเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวน้ำหนักพุ่งเพิ่มสามก็คือว่าจะต้องเพิ่มการกินโปรตีนเพิ่มขึ้นเพราะว่าคุณแม่นะคะที่มีความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์เรามีโอกาสนะคะที่จะมีโปรตีนรั่วนะคะออกมาทางปัสสาวะนะคะมันจะทำให้คุณแม่เองค่ะสูญเสียนะคะหรือว่าได้รับโปรตีนที่ไม่เพียงพออย่างอะไรไข่ขาวเนื้อสัตว์ปลานะคะอกไก่อะไรที่มันเป็นในส่วนของโปรตีนนะคะก็คือให้กินเพิ่มขึ้นเพื่อชดเชยที่มันเสียออกไปทางปัสสาวะโอเคก็คือว่าเพิ่มในเรื่องของการกินกากใยเพราะว่าคุณแม่บางคนนะคะคือถ้าความดันโลหิตสูงมากๆเนาะคุณหมอค่ะก็คือจะสั่งให้นอนนะคะแบบให้พักนะคะหรือว่าทำกิจกรรมน้อยๆมากเนาะคุณแม่ก็จะต้องมีการกินผักนะคะผลไม้นะคะที่มีกากใยเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยในเรื่องของกระตุ้นลำไส้กระตุ้นการขับถ่ายนะคะเนาะก็ต้องกินอาหารนะคะให้ครบถ้วนทั้งห้าหมู่กินอาหารที่มันมีความหลากหลายไม่โดบสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะมากจนเกินไปอาหารสรุปอีกครั้งคือลดอาหารที่มีความเค็มแล้วก็ลดที่แบบโซเดียมลงเนาะแป้งก็กินแค่พอประมาณนะคะไม่ต้องเยอะมากนะคะโปรตีนเพิ่มการกินขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็ไขมันก็ลดลงนิดหน่อยนะคะเนาะเพิ่มในส่วนของการกินกากใยแล้วก็กินอาหารให้ครบถ้วนทั้งห้าหมู่โอเคทีนี้การดูแลตัวเองข้อที่สองแม่จะต้องมีการชั่งน้ำหนักตัวของตัวเองทุกวันแบบจดบันทึกไว้นะคะอ้างน้ำหนักตัวก่อนกินข้าวแล้วต้องจดบันทึกไว้ว่าความดันโลหิตสูงนะคะมันมีระดับที่เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นนะคะมันจะทำให้มีการคั่งนะคะของน้ำในร่างกายคุณแม่ก็จะเจอนะคะว่าอุ๊ยหน้าบวมมือบวมขาบวมตัวบวมนะคะเนาะแล้วก็น้ำหนักตัวแบบพุ่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือคุณแม่ค่ะจะต้องมีในการชั่งน้ำหนักตัวนะคะซื้อตาชั่งเล็กๆไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะชั่งน้ำหนักตัวทุกเช้าก่อนกินข้าวจดบันทึกไว้น้ำหนักตัวที่ควรที่จะเป็นเฉลี่ยแล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอ่ะไม่ควรเกินครึ่งโลสมมติว่าเดือนหนึ่งเนี่ยค่ะไม่ควรที่จะเกินมากกว่าสองโลแต่ถ้าสมมติว่าคุณแม่ค่ะที่เป็นความดันโลหิตสูงแล้วมันมีความบวมนะคะน้ำหนักตัวเอามีความบวมน้ำข้างในร่างกายน้ำหนักตัวเราจะพุ่งเยอะมากหมายถึงว่าแบบอาทิตย์หนึ่งบางคนเนี่ยพุ่งนะคะแบบ อาทิตย์หนึ่งโลนึงหรือว่าเอ่อไม่กี่วันก็คือโลนึงแบบนี้ก็คือเจอได้นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติน้ำหนักมันพุ่งเยอะอย่างเงี้ยก็คืออันตรายสามคือจะต้องมีการนับลูกดิ้นนะคะอืมเพราะว่าการที่ลูกดิ้นบ่งบอกว่าลูกค่ะมีชีวิตนะคะในท้องของเราแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราอาจจะให้คุณแม่ค่ะจดแล้วก็บันทึกการนับลูกดิ้นเมื่ออายุครรภ์ประมาณยี่สิบแปดสัปดาห์ขึ้นไปเนาะเพราะว่าลูกค่ะจะดิ้นอ่ะเป็นกิจจลักษณะครรภ์สักเอ่อบางคนเนี่ยถ้าสมมติอายุครรภ์สิบแปดสัปดาห์ถ้าท้องสองก็จะเริ่มรู้สึกลูกดิ้นถ้าท้องหนึ่งก็คือจะเริ่มรู้สึกลูกดิ้นเมื่ออายุครรภ์ประมาณยี่สิบสัปดาห์เมื่ออายุครรภ์ยี่สิบแปดสัปดาห์ก็ต้องจดบันทึกนะคะเนาะอย่างซีเรียสแล้วก็เคร่งเครียดด้วยในเรื่องของการนับลูกดิ้นเนาะจะต้องนับลูกดิ้นนะคะทุกวันในยี่สิบสี่ชั่วโมงลูกจะต้องดิ้นนะคะเกินกว่าสิบครั้งต่อวันขึ้นไปถ้าสมมติว่าลูกดิ้นน้อยกว่าสิบครั้งนะคะเนี่ยก็รีบหาหมอเลยคุณแม่การดูแลตัวเองข้อที่สี่ก็คือพยายามนอนพักผ่อนให้เพียงพอเท่าที่เราจะสามารถจัดสรรดูแลตัวเองได้พยายามไม่เครียดอย่าวิตกกังวลมากนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราโหมทำงานหนักนะคะไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอนอนไม่หลับเนาะหรือว่าเรามีความเครียดกังวลมากเหล่านี้นะคะจะยิ่งทำให้ความดันโลหิตสูงเราเพิ่มมากขึ้นก็คือว่า จะต้องติดตามนะคะไปฝากท้องต่อเนื่องตามนัดเนาะให้บางคนนะคะบวมบวมเยอะมากเนาะถ้าเจอว่ามีอาการบวมก็ต้องกลับไปหาหมอคุณหมอเองก็คือจะประเมินนะคะว่าเอ้ยมันเป็นความดันโลหิตระดับไหนมันรุนแรงมากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งโดยทั่วไปถ้าสมมติว่าเจอว่าบวมเขาก็จะแนะนำให้คุณแม่ค่ะพักนอนพักนะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือว่าถ้ารุนแรงมากๆเลยเขาก็อาจจะต้องบอกให้คุณแม่ทำกิจกรรมบนเตียงนะคะหรือว่าถ้าแบบรุนแรงจริงๆคุณหมอก็จะรับแอดมิดนอนโรงพยาบาลไปเลยนะคะเนาะแล้วก็ในส่วนตรงนี้คือจะต้องลดอาหารเค็มลงเยอะก็การนั่งการนอนอะไรพวกนี้ค่ะก็คือต้องพยายามผลัดเปลี่ยนท่าทางเพื่อที่ทำให้เลือดเนี่ยมันไหลเวียนนะคะได้ดีนะบันทึกน้ำเข้าน้ำออกนะที่เรากินน้ำนะคะอะไรก็ตามที่มันเป็นในส่วนของน้ำน้ำซุปหรืออะไรพวกนี้ค่ะมันคือจะเป็นในส่วนของสารน้ำเนาะเราจะเรียกว่า intake หรือว่ากินเข้าไปโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนปกตินะคะกินเข้าไปเท่าไหร่ก็จะถูกขับออกมาเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นวันหนึ่งกินน้ำสองลิตรฉี่ก็จะออกมาประมาณสองลิตรบวมนะคะคุณหมอก็จะให้บันทึกเลยว่ากินเข้าไปกี่แก้วกี่ออนนะคะฉี่ออกมานะคะใส่ตวงใส่นะคะก็บอกว่าได้กี่ซีซีเพื่อดูว่าการทำงานของไตเนี่ยมันโอเคไหมแล้วอาการอะไรที่จะต้องแบบรีบไปโรงพยาบาลเลย ให้ชั่งน้ำหนักทุกวันแล้วเจอว่าน้ำหนักตัวค่ะเพิ่มสูงเยอะมากคือน้ำหนักพุ่งเร็วมากว่างั้นเถอะนะคะในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยค่ะน้ำหนักพุ่งนะคะมากเกินกว่าหนึ่งกิโลสองคือบวมบวมมากเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าบวมนะคะตัวบวมหลังเท้าหลังมือบวมนะหน้าแข้งบวมกดนี่คือบุ๋มเลยเลยและสามคือฉี่ออกน้อยอย่างที่บอกคือถ้าไตเนี่ยมันทำงานแย่ลงนะฉี่มันจะออกน้อยถ้าฉี่ออกแค่ประมาณยี่สิบห้าซีซีในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอันนี้อาจจะแบบคิดถึงแล้วว่าเฮ้ยไตน่าจะเริ่มมีปัญหานะคะแล้วก็คุณแม่ค่ะมีอาการคือตาพร่ามัวปกติเคยมองเห็นปกติแต่ตาพร่ามัวมองภาพไม่ชัดเลยคลื่นไส้อาเจียนจุกแน่นลิ้นปี่นะคะปวดท้องเลือดออกทางช่องคลอดเหล่านี้นะคะมันเป็นบ่งบอกสัญญาณบ่งบอกว่าความดันนะคะโลหิตสูงเป็นรุนแรงมากขึ้นและก็อาการเหล่านี้ค่ะเหนี่ยวนำนะคะจะทำให้คุณแม่จะชักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคะคุณแม่จะต้องรีบไปโรงพยาบาล